อยู่ข้างๆกับตัวหน้าต่าง
ครับ
ก็จะทำให้ผนังด้านนี้เหมือนดูตกแต่งเยอะละถัดไปนะครับเข้าไปในมุมถัดไปก็เป็นส่วนที่เป็นมุมโปรด เสริมตรงนี้นะครับแทนเป็นด้วยลักษณะของเขาเรียก
ค่ะ
side table นะฮะตู้
ค่ะ
ครับ
ข้างนะครับครับ
ของได้ซะหน่อยนะคะจะได้ไม่รกแล้วก็มีโคมไฟสักนิดนึงนะคะเพื่อให้แสงสว่างเผื่อเวลาวันไหนนะคะอยากแบบอารมณ์เงียบๆเปิดเพลงฟังอ่านหนังสือซะหน่อยนะคะก็ได้อีก
ใช่ ถูก ใช่
อืมครับ
บรรยากาศหนึ่ง
ครับผม
ขณะเดียวกันเนี่ยบนโซฟา
ค่ะ
EQ จะแบบว่าไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็มีทีนะเรา
ไม่ดีฮะ
สักนิดนึง
วางหมอนอะไรไปหน่อยดีไหม
ใช่ครับหา
ค่ะ
ครับ
หมอนอิงไหมนะฮะลายสวยๆให้เข้ากับบ้านนะครับสัก 3-4 ใบนะฮะเวลาแบบนั่งดูเนี่ยจะได้แบบว่าไม่จมลงไปข้างหลังมาก
ครับนะฮะ ตรงโต๊ะกลางนะครับจะให้มันมีความรู้สึกเป็นแบบ
ค่ะ
นี่
เหมือน tropical นิดๆเนี่ยหาลักษณะเหมือนกับตอไม้ก็ได้ EQ
ครับตรง top นี่เป็นอะไรดีกระจกไหมพี่ตุ้ม
กระจกดีกว่านะครับ
กระจกดีกว่าจะได้เช็ดถูได้ไงคะ
ก็คือโชว์หน้าของตอนนะครับทิมมาแล้วแล้วก็
อ๋อครับ
ค่ะ
กระจกวางปั๊บนี่นะฮะ
ค่ะค่ะอย่างนี้นะคะตรงพื้นเนี่ยเกดขอแถมพรมชิ้นหนึ่งนะคะ
ใส่ผมชิ้นลง
ครับ
จะเป็นพรมชิ้นสีสักสีเทาๆดีไหมคะ
ไป ครับผนังฝั่งตรงข้ามนะครับก็ทำเป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นคอนโซลครับแต่จริงๆเนี่ยเป็นชั้นเรียบๆเลยนะครับยาวตลอดแนว
ครับ อืม
ค่ะ
เติมขาซ้ายขวาไปหน่อยนะครับเป็นงานโลหะนะครับ
ครับ
ครับ
ได้ดูโปร่งๆนะครับเอาทีวีเนี่ย
ค่ะ
turn ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไว้ด้านข้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยผนังตกแต่งเมื่อกี้จำได้ไหมทางเข้า
ทางเข้าเนี่ยเราก็ตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆแต่แต่งไปนิดเดียวเนี่ยทำให้ดูรู้สึกว่าเหมือนมีมิติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้อแบบมานะคะที่ห้อง
ใช่ เอามาทำด้านนี้ด้วย ใช่
ครับ
living room นะคะหรือห้องนั่งเล่นเนี่ยตรงผนังสองข้างเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ
ขอตกแต่งแบบเดียวกันนะคะเป็นกรุไม้นะคะเป็นสีอ่อนๆเป็น
อ๋อครับ
white ash นะคะ
ครับ
แล้วก็จากพื้นเนี่ยสูงสุดถึงเพดานเลยนะคะ
เพดานเลยนะครับ
จะได้เข้ากัน
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ครับ มาดูพลิกอีกด้านหนึ่งเกรซมุมทำงานของคุณตั้มนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าวันนี้เนี่ยตอนเดิมเนี่ยตั้งโต๊ะเนี่ยชิดไปทางกระจกเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
นะครับซึ่งผมว่ามันก็อาจจะแบบว่าแสงมันเข้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ
EQ เหมือนกับ
ตรงๆเลยใช่ไหมฮะ
แสบตาป่ะคะ
หันหน้าตรงกับกระจกเนี่ย
อืม
สู้กับแดด
มันไม่ดี
ใช่ครับบาง
เลย
ใช่ครับ
ครั้งจะโดนแสงโดยตรงครับ
แสงเข้ามาเยอะไหมครับจากหน้าต่างบานนี้
เยอะเยอะมากเลยฮะครับ
เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มผ้าม่านเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ด้านล่างครับทำเป็นลักษณะของโต๊ะทำงานนะเป็นก็คงตัวนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์แหละ
ครับ
ครับ
นะครับผ่านไม่ได้เลยคิวคนนี้ก็ชอบพื้นพรมใช่ไหม
ครับ อ๋อ
นี่แหละครับผมเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยถ้าเกิดสมมติ
นิดนึง
ครับ
อยู่ในบ้านอาจจะไม่ได้ใส่รองเท้าใช่ไหมฮะ
ครับใช่
ค่ะ
ถ้าเกิดแตะกับพื้นเย็นๆเนี่ยโอ้โหสักแป๊บนึงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
ค่ะหนาวเท้าเนอะคะเออ
ใช่ครับผม
ด้านข้างก็อย่าทิ้งเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะทำเป็นชั้นโปร่งๆนะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับไว้วางของที่ใช้จำเป็นบนโต๊ะเนี่ยครับ
ครับ
ใช่
ค่ะ
วางข้างหรือเป็นของ present สวยๆ
ค่ะ
ครับ
ครับ
หรือพวกหนังสือนะคะอาจจะชอบอ่าน
นะครับ
อ่านะครับ
หนังสือเนี่ยเป็นที่
ใช่ ดีมาก
ครับ
วางไว้ก็ดี
มาดูมุมบริเวณใต้บันไดกันบ้าง
ค่ะ
ครับ
ปกติเก็บอะไรอยู่ครับ
ครับ เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ
อืม
พวกอุปกรณ์ทำความสะอาด
ใช่
ของ Modern Form Home Decorative เนี่ยนะคะเขามีตัว
ครับ
System ตัวหนึ่งนะคะน่าใช้มากค่ะเขาเรียกว่า
ครับ
PK Season นะคะ
ทำไงได้ครับพี่
เป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นชั้นวางของนะคะที่สามารถแขวนอุปกรณ์ต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเลย
ครับ
โอ้โห
นะคะ ติดกำแพงนะคะ
นี่ ครับ
ครับ
ประหยัดเนื้อที่นะคะแล้วก็วางจัดวางเนี่ยเป็นระเบียบ
ครับ ถัดจากผนังหน้าบันไดมานะครับก็จะมีผนังอีกด้านเป็นผนังทึบอยู่ EQ
ครับ
ผนังทึบเนี่ยดูทึบตันนะครับ EQ
อย่างนี้ไม่ยากครับทำให้มันหายไปฮะ
ฮะ
กระจกสิครับ
อ๋อ
นั่
จบเลย
ครับ
นกระจกเงามาทันที
กรุกระจกเข้าไปเงากระจกเงาครับ
ครับถัดมาอีกมุมหนึ่งตรงข้างๆหน้าต่างสองข้างนะครับเห็นเรียบๆอยู่ทำไงดีครับเครส
เห็นเรียกๆอยู่นะคะก็นี่เลยค่ะใส่โคมไฟซะหน่อยดีไหมคะค่ะเราจะได้
นะ
drop ตัวโคมไฟเนี่ยนะคะให้ส่องที่โต๊ะอาหารเวลาทาน
ครับ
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 อาหารเนี่ยไฟจะได้ไฟที่ถูกต้องนะคะแล้วก็
อ๋อครับ
ครับ
ครับผม
สวยงามด้วย
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับถัดไปนะครับบริเวณ ปลายหน้าต่างหรือว่าริมขอบหน้าต่างนะ
มุม ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่
เราก็ไม่ได้ทิ้งเปล่านะอิคิวนะพี่ทำเป็นชั้นไว้ให้
ครับ
อ๋อ
ครับ
เผื่อจะได้คุณตั้มจะได้วางของตกแต่ง
ครับ ครับ
ริมหน้าต่างสวยงามนะ
อ๋อ
แต่พี่
ครับ
ครับ
ตุ้มคะเนื่องจากว่าเรามีการกรุผนังมาโดยตลอดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เกดขอกรุผนังสองด้านด้วยได้ไหมคะค่ะจะ
ครับ
ครับ
ได้แบบสะท้อนของการแบบว่าต่อเนื่องนะคะ
ใช่
อือฮึ
ของดีไซน์ที่เราทำมาตั้งแต่ต้น
มันมีการต่อเนื่องกันเข้า
ครับ
ใช่ค่ะ
มานะครับเป็นผนังในส่วนของห้องครัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากจะกรุเพื่อความสวยงามแล้วนะ
ครับ
อือฮึ
ครับที่สำคัญที่สุดด้านข้างของตู้เย็นน่ะตอน
ค่ะ
ครับ
นี้ที่ตั้งอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มันจะเห็นไอ้ตัวความหนาของตู้เย็นอยู่
ใช
ครับ
นะครับเราก็ใช้วิธีการที่กรุ
่
ดึงออกมาหน่อย
ด้านข้างขึ้นมาเนี่ยแต่ชุดครัวเนี่ยแหละเป็นชุดเดิมเนี่ยก็หน้าตาดีอยู่แล้ว
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ผมขอเพิ่มดีกว่านะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพิ่มซิงค์ล้างเกส
นี่แหละครับ
ครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมว่าน่าจะใช้เยอะสุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพิ่มซิงค์ล้างเข้าไปสัก
ครับ
ค่ะ
จุดหนึ่งนะก็จะได้เป็นจุดที่แบบว่าล้างจานมีแสงเข้าข้างๆ
ครับ
นี่แหละครับ
นะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับก็สวยงามน่าอยู่
เอาละครับตอนนี้มาดูภาพ before and after ครับ ตอนนี้มาดูภาพรวมกันครับ
ทิปแรกของเกดนะคะขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเกดชอบการเก็บของมากนะคะ
ครับ
ครับ
อุปกรณ์จัดเก็บนะคะของ Modern Form Home Decorative เนี่ยนะคะตัวที่เรียกว่า Sesam เนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นการจัดเก็บที่มีระเบียบนะคะแล้วก็ไม่
ครับ
take space นะคะ
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคะฟังก์ชันเนี่ยทำได้หมดดีหมดนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ทำให้เราสามารถวางของได้มากขึ้นแล้วเราก็เห็นทุกอย่างนะคะที่เราต้องการเนี่ยชัดเจนขึ้น
ครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนทิปที่2วันนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับลักษณะของผนังตกแต่งตามครับที่
ค่ะ
ครับ
บอกนะครับคือเรากรุผนังเนี่ยอาจจะมีความหนาสัก1นิ้วเนี่ยนะครับหรือ
ครับ
ครับ
ประมาณแค่1เซนครึ่งเนี้ยนะครับเราก็สามารถใส่โครงตัวลักษณะของสแตนเลสรูปตัวยูเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวแผ่นเรียบก็แปะไปนะครับจะเป็นลายไม้ก็ได้จะเป็น
อืม
wall covering ก็ได้นะครับสามารถตกแต่งได้หมดนะครับส่วนลอกที่เราใส่ไปเนี่ยไว้เป็นขอสำหรับแขวนภาพ
นี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็น pattern ที่ผนังด้วยนะครับขณะเดียวกันก็มีประโยชน์ใช้สอยด้วยครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงครับคุณตั้มครับเห็นบ้านของตัวเองเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ถูกใจมากเลยครับคือมันเปลี่ยนความรู้สึกทำให้สองพี่น้องได้แบบมีโอกาสมี activity เพิ่มมากขึ้นในบ้านหลังเดิมครับ
อ๋อค่ะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะกิจกรรม
ซึ้ง ดอกไม้ประตูแจกัน
ค่ะงั้นขอมอบของที่ระลึกเลยนะคะ
ครับ
ครับ
Modern Form Home Decorative นะคะ
ครับ
ครับ
ตัวซีซัมนี้นะคะลองเอาไปชมนะคะ
ครับ
มี
นะครับ
ได้
ประโยชน์มากๆค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าชอบเสื้อของโชว์รูมมากบอกว่าที่มาทั้งหมดเนี่ยคืออยากได้
ชอบมาก
ชอบอยากได้เสื้อ
เสื้อนะคะ
อยากได้เสื้อ
เลยนะครับ
เพราะว่ามีพับคอขึ้นมาเขียนว่าโชว์รูม
โชว์รูมนะครับ
นะคะเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ฝากไปให้อีกตัวหนึ่งให้คุณโจ้ด้วยนะ
นะครับ
ได้ครับ
คะ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเห็นบอกเป็นแฟนรายการเพราะฉะนั้นต้องเห็นของของเรานะ
สุดท้ายนะฮะ นี่แหละครับ
ครับ
คะที่มอบให้เป็นอยู่เป็นประจำ
ใช่ Sparrow
ครับ
นะคะจาก AP นะคะ
AP ครับ
ครับ
แล้วก็ AP ได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วนะคะทันสมัย
โอ้ครับ
นี่แหละครับ
ขึ้นมากเลยนะคะ
ครับ
เห็นบ้างไหมครับเดินทางมาเห็
เคยเห็นครับเคยเห็น
ค่ะช่วง
นนะครับครับ
ครับ
นี้แบบว่าโฆษณาออกเยอะมากเลย
ใช่
ครับ
นะคะ
นะครับ
ค่ะอันนี้ไว้จัดเก็บอาจจะเป็นกุญแจรถหรืออะไรก็ได้นะคะ
ครับ โอ้ครับขอบคุณครับ
ค่ะมอบให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณตั้ม
ครับ
ค่ะ
ครับ
และท่านผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามนะคะโครงการดีๆของ AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ใช่ครับผมนะครับและใครอยากจะมาเป็นโจทย์ให้เราแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาทางเว็บไซต์รายการเลยครับนี่ครับ
ครับ
Facebook ด้วยรวมทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0818802230 ครับส่วนตรงนี้ครับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งอยากจะส่งไปญี่ปุ่นกับพี่มากเลยนะครับมิสเตอร์โฮมครับโอ้โหเรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเลยนะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเนี่ยได้รู้จักเสมอนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านครับวันนี้จะมีเรื่องอะไรไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้ง หลังจากคราวที่แล้วเราได้ฟังเจ้าของโครงการพูดถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกใช้อุปกรณ์ fitting ต่างๆ แล้ว วันนี้เราจะมาฟังผู้บริหารรุ่นใหม่ พูดถึงดีไซน์ของ fitting ต่างๆ มีส่วนสำคัญอย่างไรกับการออกแบบบ้านไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ
ชนาภาสุวรรณรัตน์หนึ่งในผู้บริหารโครงการหมู่บ้าน SP Residence ค่ะ คอนเซปต์ของหมู่บ้านโครงการ SP Residence คือการเลือกที่อยู่อาศัยเพื่อความลงตัวและความสมบูรณ์แบบของบ้านค่ะ เราจึงมั่นใจว่าได้คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆด้านไว้ให้แก่ทุกๆครอบครัวค่ะ